สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกัน หกโมงสี่สิบห้านาที ของวันที่ สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง มาเบิ่งลูกกบกำลังขึ้นแพพี่น้อง อันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนฮอดวันนี้วันที่สามสิบเมษายน หนึ่งเดือนเป๊ะพี่น้อง นับแต่มื้อวันที่หนึ่งมาเลยเนี่ย นะครับ ประมาณอยู่นี่ประมาณหมื่นห้าพันตัวนี่อยู่ในนี่นะครับ กำลังขึ้นขา ปกติวันที่ยี่สิบนี่เขาก็ขึ้นได้ยี่สิบมีเวท แต่ว่าเขาขึ้นช้ามากนะครับเนื่องจากว่า เขาแน่นมากนะครับ ดูว่านี่แน่นมันหลายนะครับในบ่อนี่มันหลายมันโพดนะครับ มันก็เลยขึ้นช้านะครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นนะแน่นครับพุ่นนะตั้งแต่พุ่นนะ มันก็บ่เห็นมันขึ้นมาบุตอนนี้ นี่มัน นี่มันขาดออกออกนี้หมดดีคือบ่อนั่นบ่นั่น บ่นั่นออกประมาณหมื่นตัวออกนี้หมดเดี๋ยวนี้ยังอยู่ประมาณบ่ถึงพันตัว นะครับเขาขาดแล้วก็หนีเลยพี่น้อง เพิ่งข้างใต้พี่น้องเขาบอกเขาขึ้นมา เขาหยาดหมูทั้งเทือกกัดบ่ผมว่า คันมันบ่หนีหมดนะครับ นักกินอาหารก็บ่ค่อยกินนะครับ นี่เห็นบ่ สังเกตเขาพี่น้องช่วงนี้เขาสิบ่ค่อยกินอาหารเด้ นะครับ อาหารกินน้อยๆเพราะว่าเขาเป็นขาหมูเขาเป็นขาเขาสิบ่กินอาหาร หมูสิเป็นไดโนเสาร์แล้วเนี่ย เนี่ยจังเช่นตัวเนี้ย เนี่ยจังตัวเนี้ยเขาสิบ่กินอาหารได้เนี่ยเนี่ย เขานั่งอยู่เฉยๆพ่อล่อล่อล่อให้หางหมดก็พอนะครับจังค่อยเริ่มกินนะครับ ทีนี้ผมผมไม่ผิดพลาดให้หลายโพด <coughs> ผมว่าเขาแน่น นะครับแต่ว่าก็บ่ต้องห่วงพอหวกอยู่ข้างล่างเต็มอยู่นะพี่พี่น้อง ถ้าหากมุงบ่ขาดคือเก่านะครับ เขาจะคอยกินไปกินมากกับหมดเองนะครับ ถ้ามันตัวน้อยกินหมดได้เลยว่ามัน ถ้ามันอาหารหวกนี่กินหมดได้อาหารน้อยหมดได้น้อยอันนี้มันเม็ดใหญ่กินยากนะครับมันคอยเลี่ยมกินนะครับ มันคอยเลี่ยมกินเนี่ยมันบ่กินบ่ขาบกึบเลยนะครับ แต่ว่าลูกกบนี่กันเป็นลูกกบแล้วนี่ เขาสิขาบกึบกึบกึบค่อยเดียวหมดเลยนะครับ นี่ เบิ่งลูกกบพี่น้องกำลังขึ้นกำลังงามนะครับ ขึ้นข้าวเดียวเต็มเลยแต่เบิ่งเริ่มอื่นมือ คันในจังหวะนี้ข้าวเดียวก็เต็มนะครับ แน่นโพด นะครับนี่ กำลังงามกำลังงามพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาจองเอารถ เอฟซีอยู่บ้าน บ้านเรื่องไต่เราจองพันหนึ่งเดี๋ยวสิจัดการให้เราอยู่นะครับ โอเคเด้อ อันเจ้เอ้ยคุณนายเอ้ย เอฟ ซี บ้านลุงไต่หนึ่งพันตัวโอเค เดี๋ยวจัดให้นะครับ ตัวละหนึ่งบาทนะครับ ขันซ้ำนี่ตัวละบาทห้าสิบนี่ตัวนี้เลยเห็นป่ะนี่ ก็ว่าเอาตัวละบาทเด้อนะมันมีหลายราคาพี่น้อง ตัวละหนึ่งบาทก็มีตัวละบาทห้าสิบตังค์ก็มี สองบาทก็มีเดี๋ยวจะใส่เขานะครับ อืม ตัวส่วนมากผมจัดให้เมื่อแต่พี่น้อง ว่าแต่ผู้ใดต้องการผมจัดให้ได้เบิดนะครับได้ทุกใส่ใส่ทุกราคานะครับ ว่าแต่มันมีหรือว่าคันบ่มีกับบ่ได้คือกันนะว่าพี่น้อง อันนี้ชื่อว่าชุดแรกของปีนี่ผมก็ได้นะครับ จักสิรอดบ่รอดคันมันปลาดุกมากัดผ่าขาดก็บ่ยั่งพอโตแล้วนี่หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเจ้าพ่อปลาดุกเลย ปลาดุกเป็นเจ้าพ่อในบ่อนี่นะครับกัดผ่าขาดนี่เรียบร้อยเลยนะครับ อืม น่าสงสารนะครับบ่อนั้นเห็นบ่นั่น จากกบหมื่นตัวยังอยู่บ่พอพันตัวนะครับ เลยเด็ดอาศัยบ่อนี้นะครับ วาดมาสิเพาะบ่กล้าเพาะ เนื่องจากว่ามีภารกิจหลายช่วงนี้นะครับ ภารกิจหลายอย่างแต่อบรมนั่นอบรมนี่ก็เลยบ่ค่อยได้เพาะ แต่พอแล้วที่บ่มีเวลามาดูแลเขานะครับ ซึ่งอยู่ในกบมันอืดนะครับบ่ค่อยมีคนสั่งเลยมันเป็นอะไรบ่ หม่องอื่นก็บ่ค่อยมีคนสั่งนะครับ นะครับเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ้งไปเลย เบิ้งกบเบิ้งหวกนะครับ มื้อนี้ก็สิไปขายเลยพี่น้อง จะขายตัวละ สี่บาทห้าบาทเลี้ยงเอาจักเดือนหนึ่งเลี้ยงอีกเดือนหนึ่งก็ได้ขายได้นี่บ่โดนนี่พี่น้อง ปีนี้บ่ฟ้าวบ่ฟังน้ำไผเลยพี่น้อง เพอเวลามีหน่อยนะครับ ภาระงาน ภารกิจ การงานสำคัญกว่านะครับวันนี้เป็นอาชีพเสริมก็เลยบ่ค่อยเพาะ ก็เลยบ่ค่อยได้เพาะก็เลยบ่ค่อยได้ดิ้นรนปานใดนะครับ คอยอยู่นิ่งๆซะก่อน ดู กบเขาก็บ่ค่อยไข่ออก พอมีพันธุ์กบผมก็บ่บ่บำรุงเขาแกงเขาไข่ออกหมดนะครับ เพราะว่าถ้าปลายปีไปปลายปีมันสิเพาะดี เห็นบ่ล่ะครับมีการตายเกิดขึ้นหลายดิดูก่อนเขากัดกันเห็นบ่ตัวหนึ่งเห็นบ่ เวลาตัวอื่นนี่ใส่ ตัวใดหนีว่าท่านถือเขากัดเลยเห็นมันนั่นน่ะตัวขาวๆเห็นบ่ เขากัดหางลงไปก็ตายซะแล้วดึงหางลงไปเพราะมันแน่นเด้ ดึงหางลงไปก็ตายเลยนะครับ ก็ต้องรีบขึ้นนั่นตัวหนึ่งเด็ดสมุนอีกแล้วโอ้หลายตัวนี่ไหม บ่ต้องก็ยี่สิบตัวแล้วนี่ผมว่าที่เห็นได้นี่ ผมว่าสิแบ่งออกมาเลยก็บ่ได้แบ่งนะครับ ว่ามีกระช่างพอสิแบ่งได้ นะครับ เอาเบิ้งพ่อหอมปากหอมพ่อแล้วพี่น้องครับนี่ละเอาเนาะ มือหนาเบิ้งอีกนะครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ